วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆทำใส้เทียนตีนกาเพื่อใช้ทำผางประทีปหรือว่าตะคันนะคะ โดยอันดับแรกเราต้องตัดได้ประมาณยาวประมาณ 25 เซนนะคะ แล้วก็มาหมุนนะคะแบบในรูปเลย หมุนสลับด้านกันนะคะ แล้วก็เอามาประกบกันอีกทีหนึ่ง ให้มันเป็นเกลียวนะคะ อย่างที่เราทำให้เพื่อนเห็นนี่เองนะคะ ตามรูปเลยที่โชว์เลย พอได้เกลียวแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เตรียมเส้นลวดนะคะ เพื่อนำมาพันให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร ให้มันพันให้มันตั้งฉากขึ้นอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้มันอยู่ตัวนะคะ เส้นลวดนี่ก็จะยาวประมาณสัก 15 เซนได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พันลงมาเรื่อยๆ ให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันเป็นฐานลงมานะคะ ให้มันยาวลงมา เราพันประมาณ 3-4 เซนได้นะคะ ลงมา แล้วก็ได้ตามรูปเลย แล้วเราก็มาฉีกข้างล่างออกเนี่ยค่ะ ฉีกออกทั้งสองเนี่ย พอเราฉีกออกนะคะ มันก็จะเป็นฐาน3ขาให้เราเห็นเลยนะคะ ซึ่งบางคนเขาก็จะอยู่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพันลวดเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันมั่นคงกว่าเดิม เราก็จะพันลวดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ให้ครบทั้ง3ด้านนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะนิยมทำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ ง่ายต่อการหล่อเทียนนะคะ หรือหล่อตะคันนะคะ ซึ่งใส้เทียนตีนกาแบบนี้นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะไปชุบกับน้ำเทียนนะคะ เพื่อให้มันจุดติดง่ายนั่นเองนะคะ เห็นไหมแค่ข้างเดียวมันก็ตั้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะพันให้มันครบทั้ง3ด้านนะคะ การทำใส้เทียนตีนกาแบบนี้นะคะ มันจะ น้ำเทียนค่ะ มันจะดูดซับน้ำเทียนนะคะ จนกว่าน้ำเทียนจะหมดเลยนะคะ มันถึงจะดับ มันถึงอยู่ได้นานประมาณเกือบ ถ้าอันใหญ่ๆเลยก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าอันเล็กๆก็อยู่ได้ประมาณ 15-20 นาทีได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชำนาญก็ใช้ครีมในการช่วยในการทำได้นะทุกคน เพื่อถนอมมือเรานะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทำสั่งซื้อเราได้นะคะทุกคน ราคาที่เราขายก็คือ 50 ชิ้นต่อ 75 บาทนะคะ นี่เลย